สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูเครื่องดื่มกันค่ะ เครื่องดื่มที่เราจะทำวันนี้นะคะ คือมะยงชิดนมสดค่ะเพื่อนๆ ฟังชื่อแล้วอาจจะรู้สึกแปลกนิดนึง แต่จริงๆแล้วมันไม่แปลกหรอก มันก็เหมือนกับสตรอเบอรี่นมสดนะคะ เพียงแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยสตรอเบอรี่เนี่ยเขาเริ่มหมดหน้าเขาแล้วก็จะหายากนิดนึง สิ่งที่เข้ามาแทนเนี่ยขายตามตลาดทั่วไปเลยนะ ก็จะมีมะยงชิด ซึ่งสำหรับเรารู้สึกว่าเขาก็มีความหอมหวานอมเปรี้ยวเหมือนเหมือนกันกับสตรอเบอรี่นะคะ เผลอๆเนี่ยกลิ่นของเขาจะชัดเจนมากกว่าด้วยซ้ำนะ ก็คิดว่าน่าจะเอามาใช้แทนกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวลองเอามาทำดูให้เพื่อนๆดูไปในคลิปนี้เลยนะ อันนี้ยังไม่เคยทำเลย แต่คิดว่าน่าจะทำได้ก็เลยเอามาทำนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้มีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบก็จะมี อันนี้จะเป็นมะยงชิดที่เราฝานเอามาแต่เนื้อนะคะ อันนี้คือเนื้อล้วนๆเลยนะ ใช้ทั้งหมด 300 กรัมค่ะ มีน้ำตาลทราย 100 กรัม อันนี้สามารถปรับเพิ่มลดได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับว่ามะยงชิดของเพื่อนๆเนี่ยเขามีความหอมหวานมากน้อยแค่ไหนนะ แต่ว่า ตัวน้ำตาลกับมะยงชิดเนี่ยมันจะต้องมีความหวานมากกว่าปกตินิดนึงนะ คือถ้าเราเป็นคนหวานกินหวานน้อยก็ให้น้ำตาลเนี่ยมันมีความหวานแบบ หวานมากกว่าปกตินิดนึงอะ่ะ เพราะว่า เวลาที่เราทำมะยงชิดนมสดนะ เราจะ เคี่ยวตัวมะยงชิดกับน้ำตาลใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องใส่นมสดเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามันหวานน้อยเกินไป เดี๋ยวความหอมหวานของมะยงชิดน้ำเชื่อมเนี่ยมันจะไม่สู้กับนมนะคะ เดี๋ยวมันจะจืดเกินไปนะ แล้วก็มีอันนี้จะเป็นเกลือค่ะ เราใช้ทั้งหมดเศษ1ส่วน4ช้อนชานะ อันนี้ใครจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่าเราอยากจะใส่เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อม มีความนัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็วัตถุดิบประมาณนี้ นอกเหนือจากนี้จะมีนมสดรสจืดนะคะ อันนี้เราไม่ได้เอามาตั้งให้ดูนะ เพราะว่ามัน เต็มละ ก็ทำมะยงชิดนมสดสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนมสดนะคะ อันนี้มากน้อยแล้วแต่จะใส่นะนม เพราะว่าอันนี้ทำได้หลายแก้วนะคะ ก็เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเริ่มแรกนะคะ เราจะเอาตัวมะยงชิดเนี่ยมาหั่นก่อน เพราะว่าตอนที่เราฝานเอาเนื้อเขามาเนี่ย เราฝานมาเป็นชิ้นๆนะ แล้วมันค่อนข้างใหญ่นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปเคี่ยวกับน้ำตาลเนี่ย ถ้าอยากให้เขาเคี่ยวได้แบบเละไวๆนะ เราก็หั่นให้มันเล็กนิดนึงนะคะ นะคะ เราก็จะหั่นเป็นเต๋าๆประมาณนี้นะ พอเราหั่นตัวมะยงชิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาเขามาเทใส่กระทะตามด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะคะ แล้วจากนั้นเราก็เคล้าให้เขาเข้ากันนิดหน่อย จากนั้นเนี่ยเราจะตั้งไฟกันค่ะ ไฟที่เราใช้นะคะเป็นไฟอ่อนนะเพื่อนๆ แล้วเราก็จะค่อยๆกวนเขาไปเรื่อยๆเลยจนกว่าตัวเนื้อมะยงชิดของเราเนี่ยเขาจะมีความเละๆนะคะ แล้วก็ตัวน้ำเนี่ยมีความข้นหนืดขึ้นมาประมาณนึงนะ ตอนนี้นะคะตัวน้ำเชื่อมมะยงชิดของเราเนี่ยก็เริ่มมีความข้นๆหนืดๆมากขึ้นนะคะ เอาแค่นี้ก็พอนะเพื่อนๆอย่าให้มันหนืดเกินไป ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาที่เขาเย็นตัวเนี่ยเขาจะจับตัวกันเป็นก้อนๆนะคะ เดี๋ยวเวลาเอาไปใส่นมเนี่ยมันจะละลายยากนะ อันนี้ได้แล้วค่ะ ถ้าใครอยากให้เนื้อมันเละมากกว่านี้ก็ใช้ ทัพพีเนี่ยนะคะ บีบีเขาแต่ว่าสำหรับเราแค่นี้พอแล้ว เพราะว่าเวลารับประทานเป็นนมเนี่ยเราอยากมีความเคี้ยวโดนเนื้อมะยงชิดด้วยบ้างนะคะ โอเค อันนี้พอละเดี๋ยวเราปิดไฟเลย แล้วก็เอาตัวอันเนี้ยน่ะตัวน้ำเชื่อมมะยงชิดเนี่ยนะคะ ไป พักเอาไว้ให้เขาเย็นสนิทแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่แก้วหรือว่าใส่ขวดกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็พักไว้จนน้ำเชื่อมมะยงชิดของเราเนี่ยเขาเย็นตัวดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟกัน วิธีจัดเสิร์ฟเราก็จะหยอดตัว น้ำเชื่อมมะยงชิดนะคะ ลงไป ด้านล่างนะ แล้วแต่เราเลยนะคะ ว่าจะใส่มากใส่น้อยแค่ไหนนะ กะเอาได้เลย แต่ว่าก็อย่าใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะหวานมากนะคะ หยอดมะยงชิดลงไปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำแข็งค่ะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ ของเราเนี่ยจะเสิร์ฟเลย ก็เลยจะใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่จะทำขายนะ เพื่อนๆสามารถ ใส่ขวดไว้ แล้วก็ค่อย ใส่นมลงไปโดยที่ไม่ต้องใส่น้ำแข็งก็ได้ เหมือนบางทีถ้าลูกค้าจะกินอ่ะ เดี๋ยวเขาก็เขย่าของเขาเองนะคะ ถ้าอยากใส่น้ำแข็งเดี๋ยวเขาก็ไปใส่แก้วที่มีน้ำแข็งอยู่แล้วเองได้นะ สุดท้ายนะคะ เราก็จะเทนมสดจืดลงไป แค่นี้นะคะก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วสำหรับมะยงชิดนมสดของเราในวันนี้นะคะ อร่อยมากอยากให้เพื่อนๆได้ลองจริงๆ เขาจะมีความหอมหวานหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ แล้วก็มีความกลมกล่อมมากๆ พอผสมเข้ากันดีกับนมแล้วเนี่ยหอมชื่นใจแน่นอนเลยนะ วันไหนอากาศร้อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำรับประทานกันดูนะคะ เอาไปทำดื่มกันดูว่าแบบมันเข้ากันได้ดีเหมือนที่เราบอกจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็ไม่อยากให้เชื่อเราทั้งหมดก็ลองเอาไปทำเองกันด้วยนะ จะได้รู้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะคนให้ดูนะคะ ว่าพอคนแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวคนให้ดูแก้วหนึ่งเนาะ เนี่ยนะคะพอคนแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ซึ่งเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะ ซึ่งเราจะลงคลิปทุกวันตอน1 ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย อะไรที่เพื่อนๆรู้สึกอยากติชม ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อะไรที่เราปรับปรุงได้เราก็จะต้องปรับปรุงให้เพื่อนๆเห็นอย่างแน่นอนเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ